อ่ะตัดกลับมาที่เรื่องนี้ครับ
อืม
เมื่อวันเมื่อสองสามวันก่อน
ค่ะ
เป็นวันเกิด เป็นวันเกิดของสสกรณิต กรณิตงามสุคนรัตนา
สสเขตวัฒนาคลองเตยพรรคพลังประชารัฐ
ต้องใช้คำว่าเขตวัฒนาคลองเตย
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้เขตเลือกตั้งตรงนั้นนะนะ
อืม
ในการเลือกตั้งเมื่อต้นปีหกสองไอ้เขตเลือกตั้งตรงนั้นมันคล่อม
ค่ะเขาก็เลยเรียกเป็นรวมกัน
คล่อมทั้งคลองเตย และคล่อมทั้งวัฒนา
ก็เลยต้องเรียกกันว่าเขตวัฒนาคลองเตย
ถูก
อืม
มันครอบคลุม พื้นที่ทั้งชุมชนจริงๆแล้วก็ชุมชนบ้านมีรั้ว
โอ้ สองส่วน
เป็นเขตที่มีธรรมชาติของ voter ที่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 น่าศึกษา
ค่ะ
เป็นเขตเลือกตั้งที่มีทั้ง voter ประเภทบ้านมีรั้ว
อืม
และ voter ประเภทที่เป็นชุมชนแออัด
เป็นชุมชน ชุมชนแออัดคลองเตยเลยเนี่ยแหละเออ
มีสลัมแล้วก็มีบ้านมีรั้ว
บ้านคนมีตังค์
ประมาณนั้น
อืม
เมื่อสักสองวันก่อนเป็นวันเกิดของสสกรณิต
ค่ะ
สสกรณิตก็จัดงาน Happy Birthday ใหญ่โตมโหฬารพอสมควรนะ
อืม โอ้ มากหน้าหลายตาไปร่วมงานคนดังพอสมควรในแวดวงการเมือง ไปกันพอพร้อมเพรียง อืม
หลังจากงานมันผ่านพ้นไปแล้ว
อืม
สสกรณิตก็โพสต์ใน Facebook ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ วี ไอ พี ทั้งหลายที่
ใช่
ไป ไปให้กำลังใจไปอวยพรไปทำให้ภาพของสสกรณิตใหญ่ขึ้น
ร่วม อืม เพราะมาโพสต์ตรงนี้แหละ เพราะมาโพสต์ตรงนี้แหละว่ามากหน้าหลายตาที่ไปใครต่อใครนั่นแหละ
ทำท่าจะเป็นประเด็น
จะเป็นประเด็นเพราะมาโพสต์อะถ้าจัดกันไปเงียบๆจะเยอะใหญ่แค่ไหนแล้วไม่เป็นข่าวก็ไม่เท่าไหร่
แต่เมื่อโพสต์ก็เป็นข่าวใช่ไหม
อืม ต้องเป็นข่าวและอาจจะต้องเป็นเรื่องด้วยค่ะคุณดนัย
โอเคโพสต์ว่า
อ่าโพสต์ดังต่อไปนี้นะคะ สสกรณิตนะคะ บอกว่า สสกรณิตงามสุคนรัตนาและครอบครัว ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมสังสรรค์และอวยพรในงานวันเกิดนะคะ ดิฉันและครอบครัวขอขอบคุณท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพปชรและอดีตรมชกระทรวงเกษตร ท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพปชรและอดีตรมชกระทรวงแรงงาน ท่านอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และเพื่อนๆ พี่ๆ สสที่น่ารักทุกคน รวมไปถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่มาร่วมงานและมาช่วยงานนะคะ
โอเคโอเคประมาณนี้นะครับ
อืม
สรุปนะสรุป สามแกนนำ
สามชอ อืม
สามตัวจริงเสียงจริงของกลุ่มสามชอกลุ่ม playmaker คนสำคัญที่ยึดกลุ่มอำนาจอยู่ในพลังประชารัฐ
ไปกันโดยพร้อมเพรียง
ดาหน้ากันไป Happy Birthday สสกรณิตสสกรณิต background เนี่ยอยู่ในกลุ่มดาวฤกษ์
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับ
อืม
กลุ่มดาวฤกษ์ก็คือกลุ่มสสกรุงเทพ
กทม
เขารวมตัวกัน
ใช่ค่ะ
เอ่อ มีสสปฏิริษีเข้ามาผสมด้วยอีกหนึ่งคนก็คือกลุ่มมาดามเดีย
ค่ะมาดามเดียอืม
ดังนั้นบางครั้งเขาก็จะเรียกกลุ่มมาดามเดีย
เออ
บางครั้งเขาจะเรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์ อืมเพราะว่าตั้งชื่อกลุ่มเขาว่าดาวฤกษ์อืม
แต่กลุ่มดาวฤกษ์เนี่ย กำลังหลักจริงๆเนี่ยก็คือสสเขตในกรุงเทพมหานคร
คือ ค่ะ
จะมีปฏิริษีของพลังประชารัฐเข้ามาประกอบก็คือมีมาดามเดียคนเดียว
ใช่ค่ะ
ตามที่โพสต์อย่างนี้แสดงว่าตัวจริงเสียงจริงทั้งสามคนของสามชอมา happy birthday สสกรณิตกลุ่มดาวฤกษ์นะ
ใช่มากันโดยพร้อมเพรียงเลย
อ่าโอเค ไปดูภาพดังต่อไปนี้สิครับเกรงว่า
ที่จะเป็นประเด็น
จะเป็นประเด็นอ่ะภาพ A เห็นไหมครับ
มาเลยนะคะ อันนี้ค่ะร้อยเอกธรรมนัสค่ะ
เห็นไหมครับ
เลขาธิการพรรคพปชรนะคะ แต่งตัวแบบสบายๆนะคะ
เริ่มจากขวามือน้องจุ๊บจิ๊บ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องบอกนะใคร
ภรรยาค่ะ ภรรยาคนหนึ่งค่ะ อืม
ที่สองจากขวาก็คือผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
ที่สองจากซ้ายก็คือเจ้าของวันเกิด
คุณกรณิต
ซ้ายมือสุดซ้ายมือสุดนั้นน่าจะเป็นเสี่ยเอเดาว่าจะน่าจะเป็นเสี่ยเอนะ
ค่ะ ค่ะ
สามีของของของ
ของคุณกรณิต
คุณกรณิต
อืม
เอาละครับไปดูภาพ B
อืม
ใครเอ่ย
เอออาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่ม ชุดสวยสีม่วง
ดูขวามือสุดดูขวามือสุด
อืม
บนจอนะ
เห็นแล้วยิกพักค่ะ
มาแบบสวยเลยอะอาจารย์แหม่มวันนี้มาแบบสวยเลยอะ
ค่ะ
ไม่ต้องอาศัยบิ๊กอายอาจารย์แหม่มของกระผมก็สวยได้สวยจริง
ก็สวยอยู่ละอ่ะ
สวยจริงสวยจริงสวยจริงชุดสีม่วงเข้มมาเลยนะฮะตรงกลางก็คือสสกรณิตซ้ายมือ
อ่ะ เออ ใช่ค่ะกระเช้าดอกไม้มา
ก็น่าจะเป็นเสี่ยเอน่าจะใช่นะ
อวยพรอืม
ถ้าผมจำชื่อสามีของสสกรณิตผิดผมก็ต้องกราบขออภัยกันตรงนี้ก็แล้วกันไปดูภาพหมายเลขสี่
อ่ะใครรู้แจ้งมา เออ นี่ระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ท่านรัฐมนตรีอธิรัฐรัตนเศรษฐ์ก็มาด้วย อืม
ตรงกลางเลยตรงกลาง
ตรงกลางสูงๆที่สุดอ่ะ อืม
ยืนสูงโดเดโดเดหนุ่มมากนะหนุ่มมากใส่หน้ากากอยู่คนเดียวทั้งงานใส่หน้ากากอยู่คนเดียว
อืม
อธิรัตน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ท่านรัฐมนตรีช่วยอธิรัฐรัตนเศรษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมค่ะ
ลูกชายใคร
ลูกชายอดีตประธานวิปรัฐบาลค่ะ คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ค่ะ อืม
สรุปก็คือแกนนำตัวจริงเสียงจริงทั้งสามคนของกลุ่มสามชอเขาไปงานของสสกรณิต
อย่างพร้อมเพรียง
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
และครบด้วย ไม่ขาดแม้สักคนเดียว
ไปดูภาพหมายเลข D เห็นไหมครับ
นี่
เห็นชายร่างสูงใหญ่ชายร่างสูงใหญ่ยืนเป็นภูเขาเลยอ่ะ
สายตรงร้อยเอกธรรมนัส เออ
ยืนเป็นภูเขาเลยเห็นไหมฮะ
สสไผ่ลิกอืม
ไผ่ลิก
ค่ะ
มือขวาของผู้กองธรรมนัสในที่นี้
เออถูกต้อง ไปด้วย ไปด้วย ไม่พลาด ไม่พลาดอืม
เห็นไหมเห็นไหม เอาละครับไปดูภาพหมายเลข E
อืม อยู่กลุ่มดาวฤกษ์ใช่ไหม
แน่นอนที่สุดหัวหน้ากลุ่มดาวฤกษ์ก็ต้องมาสิครับ
อืม
ขวามือสุดบนจอก็คือมาดามเดีย
ค่ะ ก็มาร่วม
ซ้ายมือสุดบนจอก็คือสส น้องจอก
อืม
สิริพงษ์รัศมี
อ๋อ กลุ่มเดียวกันนี่ อืม
ถูกต้องถูกต้องเป็น
กลุ่มดาวฤกษ์ด้วยกันมาก่อน
เป็น เป็นเป็นเป็นชายเพียงหนึ่งเดียวในกลุ่มดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวฤกษ์สาวล้วนๆเลย
อืม ค่ะ อืม
จะเป็นสสชายก็มีแค่สิริพงษ์รัศมีเพียงคนเดียวจริงๆนะครับ
ค่ะ
ไปดูภาพหมายเลข F อ่า
อืม
อืม
อันนี้ใคร อืม
เอาละครับดู ผู้ชายตัวสูงๆใหญ่ๆที่สองจากขวาบนจอนะที่สองจากขวานี่ก็คือหัวหน้าภาคกทมของพลังประชารัฐ
ค่ะ
คุณจักรพันธ์พรนิมิตร
อ๋อ อืม
จักรพันธ์พรนิมิตรเป็นสสเขตแถวๆบางพลัดนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ได้เป็นหัวหน้าภาคกทมด้วย
กรุงเทพอืม อืม
นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
อ่า
เอาละครับที่เหลือก็ประมาณนี้แต่ตั้งข้อสังเกตกันไหมครับว่าทั้งงานไม่ใส่หน้ากาก
มากันครบมากันครบ อ่า มียกเว้นท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมร้อย
ยกเว้นอธิรัตน์ลูกของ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 บิ๊กยักษ์ลูกของคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์
คุณอธิรัฐเนี่ยใส่ ที่ใส่หน้ากาก
ที่ใส่หน้ากาก
ใช่
เออ เอาเอาเอา ภาพเหล่านี้
อันนี้แหละพอไม่ใส่หน้ากากในงานแล้วส่องไปข้างหลังภาพที่ถ่ายเห็นไม่มีการใส่หน้ากากนั่นแหละเลยถูกวิจารณ์คือมุมนี้เอง
คือทั้งงานเนี่ยคือทั้งงานเนี่ย
มุมนี้แหละ
ก็ผมเชื่อว่าคนเป็นร้อยอยู่แล้วล่ะ
อืม แล้วมองภาพไปข้างหลังเห็นไหม
คนเป็นร้อยแน่ๆ
ไม่ได้ใส่หน้ากากไงก็เลยถูกวิจารณ์เท่านั้นแหละ
เป็นงานเลี้ยงคนเป็นร้อยแน่ๆ
แล้วจัดได้เหรอภาวะแบบนี้ ไม่รักษาระยะห่างอะไรเงี้ยเขาวิจารณ์กันเยอะไปอ่านละ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่ก็ไม่ใส่หน้ากากด้วย
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าแอลกอฮอล์เสิร์ฟกันจนตั้งถึงกี่ทุ่ม
อืม สามทุ่มไง
<laughs> เอ๊ะแต่
ไม่หรอก
ไม่ไม่ไม่ปัญหาว่าเขาจัดที่ไหนถ้าเขาจัดในบ้านก็โอเค
เออก็จัด อืม
ถ้าเขาจัดในบ้านก็โอเคหรือเปล่า
อืม ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
อืม อาจจะไม่มีแอลกอฮอล์ก็ได้มีแต่น้ำชา